ยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน
สนับสนุนโดย จิ่วเจิ้งปู่เซินเจียวหนัง นึกถึงยาจากสมุนไพรจีนต้องจิ่วเจิ้ง ชุดนักเรียนน้อมจิต เย็นนุ่มสบาย
ก้าวไกลเคลื่อนขบวนส้มล้มช้างแห่ขอบคุณทุกคะแนนเสียงตั้งต้นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยสัญลักษณ์ความเปลี่ยนแปลงพิธาเมินภูมิใจไทยประกาศจับมือหกพรรคจัดตั้งรัฐบาลสามร้อยเก้าเสียงเพื่อไทยพูดชัดไม่ตั้งรัฐบาลแข่งรอขันหมากเชิญร่วมรัฐบาลเลือกตั้งเป็นเหตุเมียหลวงจับได้คาตาผัวแอบพาสาวคนสนิทไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนดักรอเจอหน้าซัดหมดโม่ยังไม่หนำใจชักมีดแทงซ้ำอาการสาหัสเจ้าตัวสุดแค้นแอบเอาเงินไปเปย์สาวจนหมดเนื้อหมดตัวพงะคนงานก่อสร้างถูกทุบหัวนอนตายในพงหญ้าบาดแผลทั่วตัวชาวบ้านเปิดใจได้ยินเสียงคนทะเลาะกันตอนตีสองก่อนเงียบหายแต่ไม่กล้าออกมาดูเช้ามาเจอคนนอนตายกลายเป็นศพพบสองคนงานหายตัวไร้ร่องรอยอมรินทร์ทีวีไขคดีโหดลุงกรีดยางถูกกระซวกดับหน้าบ้านกลางสวนผลไม้สงสัยถูกแทงจากในบ้านก่อนปีนหน้าต่างหนีออกมาตายข้างนอกพบอยู่คนเดียวไม่สุงสิงกับใครคาใจใครคือฆาตกรไขปริศนาทั้งหมดไปพร้อมกันในทุบโต๊ะข่าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาติดตามทุบโต๊ะข่าวช่วงที่หนึ่งนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้อยู่กับคุณนพจรสใจเกษม ดิฉันกมลพรวรกุลและคุณเจนนี่รัชนกค่ะ ก่อนจะไปทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของการเมืองที่วันนี้ประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ครับ
ไปทิศทางไหนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เราจะขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนโครงการเรามาโดยตลอดโดยเฉพาะสังเวียนเลือกตั้ง หกหก
ครับสามสิบสี่วันเนี่ยที่เราร่วม่แคมเปญกันมาเนี่ยนะสังเวียนเลือกตั้งหกหกโหวตลุ้นโชควันนี้ผู้ใหญ่ใจดีว่ายังไงบ้าง
ใช บอกว่ามีแคมเปญดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันอีกแล้วค่ะสำหรับโครงการเดนิมจตุจักรนะคะ
ครับ
คอนโดมิเนียมใหม่พร้อมอยู่ทำเลศูนย์กลางไลฟ์สไตล์ย่านจตุจักรใกล้กับ บี ที เอส หมอชิดและ เอ็ม อาร์ ที สวนจตุจักรมาพร้อมกับพื้นที่ส่วนกลางสุดอลังการตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ความต้องการของคนยุคนี้ คุณก็สามารถจะเพลิดเพลินกับชีวิตที่ไร้ขีดจำกัดภายใต้คอนโดทำเลคุณภาพจาก Grand Unity Development ได้ค่ะ คอนโดมิเนียมเดนิมจตุจักรเนี่ยนะคะ อยู่บนพื้นที่กว่า เก้า ไร่ ถูกออกแบบมาให้มีพื้นที่กิจกรรมมากมายเลยทีเดียวค่ะ อาทิสระว่ายน้ำขนาดใหญ่มากเลยนะคะ เท่ากับพวกบรรดานักกีฬาเขาใช้แข่งกันเลย มีฟิตเนสค่ะ พร้อมกับเครื่องออกกำลังกาย เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พื้นที่วิ่งในสวน ห้องซ้อมดนตรี ห้องสันทนาการ พื้นที่ส่วนกลางแบบครบครันเห็นไหมคะสระว่ายน้ำใหญ่มาก มีพื้นที่ส่วนกลางครบครันกว่า ยี่สิบเจ็ด รายการ พร้อมห้องพักทุกยูนิตที่ถูกออกแบบมาได้แบบตอบโจทย์หลากหลายไลฟ์สไตล์ พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์แบบครบชุด คุ้มค่าทุกตารางเมตรอย่างแน่นอน คุณผู้ชมคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถจะไปเข้าชมห้องจริงๆ บรรยากาศจริงๆได้ รับรองว่าต้องร้องว้าวอย่างแน่นอนเลย โดยเฉพาะห้องสตูดิโอซึ่งราคาเริ่มต้นเพียง สองจุดสามเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะน้องเจนนี่
พิเศษมากๆนะคะสำหรับแฟนรายการทุบโต๊ะข่าวนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกหก นี้ จองคอนโดเดนิมจตุจักรนะคะจองเพียง ห้าพัน บาทแล้วยังได้รับส่วนลดเพิ่มสูงสุด สามหมื่น บาทแล้วรับฟรีอีก สาม ต่อ ต่อที่หนึ่งค่ะฟรีค่าส่วนกลาง หนึ่ง ปี ต่อที่สองฟรีค่าใช้จ่ายณวันโอนค่ะต่อที่สามฟรีเฟอร์นิเจอร์แบบยกห้องคุ้มที่สุดจริงๆสามารถเข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ grand unity dot co dot th ค่ะ
อื ม
นี่ฮะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับแล้วโครงการดีๆแบบนี้จะมาพร้อมกับอมรินทร์ทีวีอยู่เรื่อยๆเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับประเด็นที่เราไม่พูดถึงไม่ได้คือเรื่องของการเมืองวันนี้ทราบผลการเลือกตั้งแล้วแล้วกลายเป็นว่าพลิกขั้วพลิกอำนาจเปลี่ยนแปลงอำนาจทางการเมืองอย่างที่จะเรียกว่าหน้ามือไปหลังมือนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะจากทางด้านของพรรคก้าวไกลนะครับที่ณเวลานี้ได้มาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลวันนี้ทางด้านของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลออกมาแล้วก็พูดคุยกับสื่อมวลชนพูดคุยสื่อสารกับพี่น้องประชาชนทุกคะแนนเสียงลองดูบรรยากาศที่พรรคหน่อยตอนเที่ยงตรงวันนี้คุณพิธาเนี่ยนะครับประเด็นหลักๆที่ออกมาพูดก็คือขอบคุณทุกคะแนนเสียงและน้อมรับฉันทามติของพี่น้องประชาชนที่สำคัญชาชาติรวมไปถึงพรรคอื่นๆด้วยเป็นการรวบรวมกันแล้วฝ่ายค้านก็จะมีหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดที่นั่งหน้าตาให้เห็นทั้งสองฝั่งฝั่งของนายกรัฐมนตรีต้องเรียกว่าว่าที่สิใช่ไหม
ฝ่ายค้านอืม ค่ะ ว่าที่ว่าที่
ว่าที่นายกรัฐมนตรีกับว่าที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรอ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักแป๊บเดียวแล้วช่วงหน้ามาตามประเด็นทางด้านการเมืองกันต่อนะครับเพราะมีความเคลื่อนไหวหลากหลายพรรคเหลือเกินแล้วห้ามพลาดเพราะมีรายงานบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอาจจะวางมือทางการเมืองด้วยเพราะท่านไม่ได้เป็นสมาไม่ได้เป็นสมัครเป็นสสระบบบัญชีรายชื่อด้วยอ่ะเดี๋ยวมาตามเรื่องนี้กันฮะ
อุ้ย
กลับมาอีกครั้งสเวนเซ่นไอศครีมเนื้อทุเรียนหมอนทองแท้ๆ พร้อมข้าวเหนียวอัญชันที่เยอะที่สุด อืม อร่อยทุกคำ กับสวรรค์ของคนรักไอศครีมทุเรียนหมอนทอง ที่สเวนเซ่นทุกสาขา
เครียด
รู้ไหม การมองสีเขียวช่วยลดความเครียดได้
เครียดเว้ย
แต่ถ้าเอาไม่อยู่ รู้ใจมีบริการเสริม รถทดแทนระหว่างซ่อม
ราคานี้ได้ลดทดแทนด้วยเหรอ
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์
เบนโตะเติมไฟด้วยความเด็ดเผ็ดจากทะเล เบนโตะอร่อยเด็ดเผ็ดให้โลกจำ
Heavy Duty
ดีแต่ผมมียี่ห้ออื่นมาแนะนำทางนี้เลยครับพี่ครับ
พี่เขาหนักแน่นด้วยข้อดี เพราะ Heavy Duty Inverter กินไฟน้อย และคอยทองแดงแท้ทน Mitsubishi Heavy Duty หนักแน่นด้วยข้อดีที่คุณไม่หนักใจ
เพราะความสุขไม่มีวันเกษียณ ครั้งแรกของ Ensure Go ที่มี เอช เอ็ม บี พร้อมโปรตีนคุณภาพดี โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ ใหม่ Ensure Go สูตรโปรตีนจากธัญพืชควีนัว ข้าวถั่วเหลือง ลองเลย
มาถ่ายรูปกัน เอ้าแอบทำไมอ่ะก็หน้ามันแต่ตัวไม่ ผิวตัวใสได้หน้า ต้องทานาคาทานะคะซิตราสารสกัดมะขามทานาคาสองเท่าพร้อมคอลลาเจนวิตซีกันแดด ติด speed ผิวดูใส ซิตราสูตรใหม่ ไม่เหนียว
เปิดประสบการณ์ใหม่กับการเป็นเจ้าของคูโบต้า ฟรี ค่าบริการและอะไหล่บำรุงรักษา หนึ่ง ปี ฟรี บัตรเติมน้ำมัน ฉลอง สี่สิบห้า ปี จัดเต็มความคุ้มค่า จัดมาทุกโปรดีถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ฤกษ์ดีนะคะ เกิดวันนี้วันอังคาร
วันอังคาร
ดีลผู้พันวันอังคาร เก้า ชิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้
ถ้าชีวิตเป็นเหมือนฉลามต้องสู้เพื่ออยู่รอดจะงานใหญ่ งานเล็กหรืองานไหนต้องไม่เกี่ยง บุกสู่จุดหมายทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว ฉลามสนับสนุนให้ทุกคนลุกขึ้นสู้ ฉลามบุก
เบนโต เติมไฟด้วยความเด็ดเผ็ดจากทะเล เบนโตอร่อยเด็ดเผ็ดให้โลกจำ
ดื่มปุ๊บส่งลุ้นปั๊บอัปเกรดโชคใหญ่กับเนสกาแฟกระป๋อง ทั้งสร้อยคอทองคำมอเตอร์ไซค์และ ไอโฟน สิบสี่ รวมกว่า สองร้อยสี่สิบ รางวัล แค่กรอกรหัสใต้ห่วงเนสกาแฟกระป๋องส่งมาทางไลน์หรือส่งห่วงผ่านตู้ปอนอยี่สิบสอง ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนถึง สามสิบ มิถุนายนศกนี้ร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
หน้ามันอายสาวอ่ะหน้าเย็นก็ไม่มัน โอ้โหเฮ้ยไม่ใช่แบบนั้นต้องโฟมนีเวียเมนสูตรคริสตัลมิน เย็นช่วยคุมมันนาน แปด ชั่วโมง รู้สึกรูขุมขนดูกระชับ หน้าไม่มันก็เป็นต่อ ใหม่นีเวียเมน
เล้งชิ้นสุดท้ายใครจะเอา
ฉันฉัน
ลองนี่
คนอร์ซุปก้อนรสหมูมีส่วนผสมน้ำต้มกระดูกหมูเล้งแท้ที่หนึ่งตัวมีเพียงชิ้นเดียว ผสานเครื่องเทศหอม ให้แกงจืดอร่อย กลมกล่อมคนอร์ซุปก้อนสูตรใหม่
ชีวิตดี เบลซิตเกิร์ตยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอก อาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อน และลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คุณผู้ชมครับพาไปดูพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆก็แล้วกันต้องเรียกว่าว่าที่รัฐบาลชุดใหม่คณะรัฐมนตรีจะเป็นยังไง
เรียกเร็วมากพรรคร่วมรัฐบาลเพิ่งจะโทรศัพท์คุยกันตอนเช้าเองว่าเอาละใครที่ได้สส ที่เคยเป็นฝ่ายค้านเดิมอ่ะจับมือก่อนหมดเลยตอนแรกห้าพรรคล่าสุดเป็นหกพรรคเนี่ย
อ่า ครับ
ก็ยังไม่เห็นใครออกมาให้สัมภาษณ์นะ
แต่โพสต์เอาไว้เต็มเลยอ่ะหลักๆเลยก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนแล้วหลังจากนี้ถามว่าขั้วฝ่ายค้านเดิมเขาจะจัดตั้งรัฐบาลกันได้ไหมก็ไม่น่าพลาดเนาะเดี๋ยวขันหมากไปเชิญถึงหน้าพรรคแน่นอนคุณผู้ชมลองไปไล่เรียงดูแบบนี้พรรคเสรีรวมไทยของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเนี่ยนะฮะวันนี้โพสต์
อ๋อเหรอ ค่ะ
Facebook เอาไว้ยอมรับผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาเพราะคราวที่แล้วเนี่ยได้เกือบสิบคนนะแต่ครั้งนี้ได้หลักหน่วยเลขตัวเดียววันนี้พลเอกพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยนะฮะก็โพสต์ Facebook เอาไว้บอกว่าผลการเลือกตั้งออกมาแสดงความยินดีกับฝ่ายประชาธิปไตยแล้วก็หวังว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยจะตั้งรัฐบาลกันได้นะแต่เป็นเพราะว่าประชาชนเบื่อหน่ายรัฐบาลผลเลือกตั้งก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ แปดถึงเก้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนเบื่อหน่ายก็เลยอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วที่สำคัญคือถ้ารวมเอาแค่สองพรรคหลักคือเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยมันก็มากกว่าสองร้อย เอ่อ สองร้อยห้าสิบไปแล้วคือเกินกึ่งหนึ่งไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลคงไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
แล้วเหตุผลสำคัญที่คนออกมาเลือกตั้งเยอะๆเนี่ย คืออยากเห็นความเปลี่ยนแปลงอยากเห็นประชาธิปไตยและพรรคเสรีรวมไทยยอมรับผลการเลือกตั้งครั้งนี้ต่ำกว่าที่คาดหมายเพราะประชาชนเลือกแล้วเลือกสองพรรคหลักเท่านั้นนี่ฮะเป็นมุมของพรรคเสรีรวมไทยที่วันนี้ก็ออกมาแถลงยอมรับความพ่ายแพ้ผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาแต่แน่นอนแหละคือเขาบอกว่าเดี๋ยวก็จะไปเชิญมาร่วมเป็นรัฐบาลเหมือนกัน
อืม
ค่ะเมื่อสักครู่น่าจะได้เห็นโพสต์อีกหนึ่งโพสต์จริงๆเป็นอีกหนึ่งโพสต์คือพรรคที่ได้สสคนเดียวพรรคเป็นธรรมอันนั้นนี่ก็ออกมาทวิตเรียบร้อยแล้วว่ายินดีจัดตั้งร่วมรัฐบาลแล้วก็ยินดีที่คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม ครับ อืม ครับ อืม เห็นไหม ไหวไหม
ไว้แต่ส่วนตัวว่าได้มีโอกาสพูดคุยกันหรือยังอันนี้ยังนะ
ครับ
ค่ะ
นี่ปิติพงษ์เต็มเจริญเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับอ้าวพาไปดู
อืม
พรรคที่อาจจะพลาดหวังแต่เขาบอกว่าเอ๊ะเป็นอันดับสามเนี่ยจะจัดตั้งรัฐบาลแข่งได้ไหมความเคลื่อนไหวเป็นยังไงบ้างคือพรรคภูมิใจไทยถือว่าประสบความสำเร็จนะเพราะจากคราวที่แล้วเนี่ยเลือกตั้งปีหกสองได้สสมาห้าสิบเอ็ดคนครั้งนี้ได้เพิ่มมายี่สิบเป็นเจ็ดสิบเอ็ดคน
ค่ะ อืม